Toyota Camry 2.0G d4s เกียร์ออโต้ปี 2015 โปรโมชั่นของเราที่ 439,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยหรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายขับดีมาก ๆ เลยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้า push start กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD สภาพดีหรูหราสุดๆ เลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ คนซื้อรายรับอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะนั่งสบายมีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด ได้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซิน มี inspection นะคะ ยืนยันคุณภาพของรถคันนี้นะคะ รถคันนี้ประวัติเกรด A ค่ะ เอกสารฉบับนี้ให้คุณลูกค้าไปเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ